วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดเรื่องประเด็นที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเรียนจบแล้วทำไมไม่ไปหางานทำแล้วจะเลี้ยงตัวเองได้หรอ จะส่งเงินให้พ่อแม่ได้ไหมจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ไหมนะคะ แล้วเรียนจบแล้วทำไมต้องมาทำนาคือมีหลายคำถามมากที่ยังไม่มีคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดเรื่องประเด็นของมีหลายๆท่านเลยนะคะคอมเมนต์หนูมาไม่ว่าหนูจะไปออกช่องที่เป็นยูทูบเบอร์ลาวที่มาสัมภาษณ์หรืออะไร หรือเป็นของช่องของคุณอานะคะชื่อชื่อว่า Mok Warunphat คือหนูไปอ่านคอมเมนต์เยอะมาก แล้วคอมเมนต์นั้นนะคะก็จะพูดไปในทางเดียวกัน เพราะว่าตอนนี้คือหนูก็เรียนจบป.ตรีแล้วนะคะ ก็เรียนจบมาประมาณ แปดเก้า เดือนแล้ว หลังจากที่จบแล้วได้งานทำหรือยัง หรือว่าไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือวันนี้จะมาตอบทุกคำถามที่หลายๆคนแบบสงสัยที่ยังไม่ได้มีคำตอบ เพราะว่าหนูก็ยังไม่ได้เคยมามาตอบคำถามในในส่วนนี้ก็ยังจะต้องแบบมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบอะค่ะ ก็เลยจะต้องแบบอ่ะวันนี้ก็เลยมาคลายข้อสงสัยว่าทำไมไม่ไปทำงานแล้วแล้วทำงานอะไรในปัจจุบันนะคะ คือตอนนี้งานหลักๆที่หนูทำนะคะ ก็จะมีหนึ่งก็คือทำกับคุณอาทำกับคุณอานี่ก็คือจะไม่ได้เป็นงานประจำนะคะ จะเป็นแบบรับเป็นจ็อบๆไป คือเดือนนี้จะมีงานอยู่ประมาณสองงาน หรือว่าสามงานแต่ละเดือนนะคะ ก็จะจะไม่เท่ากัน ก็หนูก็จะรับส่วนนี้ด้วย และงานหลักๆที่หนูทำก็จะเป็นการทำคลิปในเพจนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางของเพจเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า เจนนี่ สตอรี่ แล้วก็ช่องทาง YouTube ก็จะมีสองช่องทาง ก็จะมีช่อง Mok Warunphat กับเจนนี่ลูกครึ่งไทยลาวนี้นะคะ ก็จะมีสองช่องทางนี้เป็นงานหลักๆของหนู ซึ่งรายได้หลักๆก็จะมาจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยนะคะ ก็หนูทำตรงนี้มาตั้งแต่ตอนที่หนูเรียนปีหนึ่งจนมาปีสี่จนถึงเรียนจบเนี่ยหนูก็ปูพื้นฐานไว้ว่า ถ้าหนูเรียนจบไปงานหลักๆหนูก็น่าจะเป็นการทำคลิป เพราะว่าหนูเป็นความตั้งใจของหนูอยู่แล้วนะคะ หรือว่างานประจำหนูก็อาจจะเป็นแบบลองๆ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เราไปไม่ได้แล้วอ่ะมันทางตันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยังมีประกาศนียบัตรวุฒิการศึกษาเราก็สามารถไปสมัครงานได้ในอนาคต ถ้าสมมติว่าว่าอยากจะไปทำงานเอกชนหรือเป็นพนักงานประจำอะค่ะ ก็สามารถที่จะนั่นได้ แต่ว่าหนูขอเป็นทางเลือกที่สองสำหรับตัวหนูนะคะ การที่หนูทำมาทำคลิปทำเพจทำ YouTube นี้นะคะ ก็คือเป็นรายได้หลักและก็สามารถเป็น รายได้ที่แบบว่าทุกเดือนได้ เช่นหนูก็อาจจะยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาที่แบบหลายๆคนก็อาจจะเห็นเชฟกระทะห้างใช่ไหมคะ ที่อ่าเขาแบบทำคลิปแล้วแบบมีรายได้จากการทำคลิปนั่นแหละค่ะ คือหนูก็มามาจากจุดนั้นก็คือการทำคลิปแล้วเราได้เงิน มีหลายๆคนที่เป็นลุงป้าน้าอาที่แบบที่เคยเป็นพนักงานประจำหรือว่าจะเป็นยุคที่เรายังไม่ได้มีพวกแบบออนไลน์สร้างเงินสร้างรายได้ทางออนไลน์ตอนในในยุคนั้นนะคะ ก็ยังอาจจะไม่เข้าใจว่ามันได้เงินยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือการทำคลิปแล้วมันได้เงินก็คือการที่ลุงป้าน้าอาดูคลิปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีรายได้เข้ามา รายได้นั้นก็คือเป็นรายได้หลักของหนู ถ้าสมมติว่าเดือนไหนที่มีคนดูเยอะก็จะได้เยอะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าการทำคลิปนี้มันสามารถเลี้ยงชีพได้ไหม แล้วมันมั่นคงไหมนะคะ ซึ่งการทำคลิปนี้มันก็จะได้ตังค์สมมุติว่าเราทำคลิปลงไปคนดูเยอะอ่ะเป็นหลักหมื่นขึ้นไปเราถึงจะมีมีรายได้เข้ามา หลักหมื่นหลักแสน แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าคนดูน้อยเราก็จะได้น้อยอะไรเงี้ยค่ะอ่าถ้าหลักถ้าสมมติว่าใน Facebook คนดูหลักร้อยหลักสิบเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย ต้องเป็นหลักพันถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ยค่ะ ถึงจะได้เยอะๆเป็นยอดเยอะๆถามว่ามันมั่นคงไหมสำหรับตัวหนูหนูไม่ได้คิดว่าเส้นทางตรงนี้มันมั่นคง เพราะว่าเราอ่ะเหมือนจะต้องไปเป็น partner กันกับ Facebook หรือว่า YouTube อยู่นะคะ ก็คือเหมือนเราจะต้องไปเป็นเป็นพนักงานง่ายๆก็คือเป็นพนักงานของ Facebook YouTube อยู่ คือหนูอ่ะไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเรียนจบมาแล้วเราจะไปทางนี้เลย แต่ว่าหนูก็พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ตัวเองหลังจากที่เรียนจบหนูก็พูดกับอามอกว่าหนูจะไปในเส้นทางนี้ และอามอกก็ยังไม่เชื่อว่าหนูจะไปได้ เพราะว่าเขาว่าการทำงานประจำเรายังมีเงินเข้ามาประจำทุกๆเดือนใช่ไหมคะ ถ้าเราทำกับบริษัทเราก็จะได้เงินทุกๆเดือน เราไปทำงานสามสิบวันหรือว่ายี่สิบแปดวันอะไรเงี้ย สิ้นเดือนเราก็จะได้เงินเข้ามาในบัญชีถูกไหมคะ แต่การทำเพจทำ Facebook เนี่ยถ้าคนดูน้อยเราก็แทบจะไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ หลักบางทีหลัก สองสามพันก็อาจจะสู้งานประจำไม่ได้แล้ว ก็เลยหนูอ่ะก็เลยมาพูดกับอามอกว่าหนูขอพิสูจน์ตัวเอง ถ้าไม่ได้จริงๆขอสองเดือนหรือสามเดือน หรือว่าอาจจะประมาณ สี่ห้า เดือนขอพิสูจน์ในเส้นทางนี้ว่าหนูจะทำได้จริงๆ คือหนูอ่ะพูดกับอามอกว่าหนูจะทำให้ได้มากกว่าเงินเดือนเงินเดือนงานประจำ และอามอกก็ว่าอ่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมุติว่ามั่นใจก็ก็ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะต้องมาทำงานประจำนะ เพราะอามอกอยากให้ทำงานประจำ เพราะว่าเราจะต้องมีรายได้เข้ามาทุกเดือนใช่ไหมคะ กลับมาตั้งหลักแล้วก็คิดว่าเราต้องทำยังไงอะไรยังไง แล้วทีนี้พอเงินเดือนแรกหนูก็ไปไปสปป.ลาวแล้วหนูก็ทำคลิปทำนั่นทำนี่ ปรากฏว่า และหนูก็แบบมีรายได้ที่แบบมากกว่าเงินเดือนนะคะ มากกว่างานประจำอามอกก็เลยเชื่อว่าโอเคเจนน่าจะโตทางนี้ได้ หลังจากนั้นอามอกก็ปล่อยให้หนูแบบ ทำในสิ่งที่ในเส้นทางที่หนูชอบ เพราะว่าหนูอ่ะหนูคือคืออย่างที่หนูหนูตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่หนูที่จะ หนูเรียนปีสองหนูก็คิดว่าหนูอาจจะทำคลิปนะหลังจากที่เรียนจบนะเพราะว่าหนูก็เห็นเห็นช่องทางในการที่อามอกทำตอนที่หนูเข้ามาเรียนแรกๆตอนหลังตอนตอนนั้นนะคะหนูไม่รู้จักการสร้างรายได้ทาง YouTube เลยจนอามอกสอนหนูว่าเออเนี่ยมันจะมีรายได้เข้ามาอย่างนั้นอย่างนี้นะพอละพอมีคนดูคลิป เราก็จะได้ตังค์พอถึงเดือน เขาก็จะโอนให้เราผ่านบัญชีทุกๆเดือนแล้วก็จะเข้ามาบัญชีของเราทุกๆเดือนถ้าเราทำได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เป็นการที่แบบเปิดโลกสำหรับหนูมากว่าการการอยู่ในโลกออนไลน์ก็สามารถสร้างรายได้เหมือนกับเราไปทำงานที่บริษัทประจำอะไรเงี้ยค่ะหนูก็มีความคิดตัวเองเออถ้าสมมุติว่าเราทำได้เยอะเราก็ต้องได้เยอะสิอะไรเงี้ยค่ะก็กลับมาคิดว่ามันไม่มีเพดานของเงินเดือนนะคะถ้าเราทำได้มากเราก็จะได้มากแต่ถ้าสมมุติว่าปริญญาตรีที่เราจะต้องไปทำเนี่ยมันก็สตาร์ทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะทุกๆเดือนกว่าเราจะแบบ ไต่ระดับขึ้นไป สองหมื่น สามหมื่น ได้เราก็ต้องใช้เวลาหนูก็เลยว่าพูดกับอามอกว่าหนูขอมาทางนี้ได้ไหมเพราะหนูก็คิดว่าหนูก็มั่นใจในตัวเองว่าหนูจะต้องทำได้ ทำได้มากกว่า ตรงนั้นถ้าหนูไม่ได้หนูจะกลับไปเองแล้วหนูจะบอกว่าหนูจะขอไปสมัครงานเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพิสูจน์ตัวเองจนอามอกตอนเนี้ยอามอกก็ ก็ ก็ไม่ได้บังคับแล้วนะคะ และตอนนี้รายได้ที่หนูได้ทำมาหลังจากที่หนูเรียนจบมา เจ็ดแปด เดือนเนี่ยรายได้หนูก็ เข้ามาทุกๆเดือนซึ่งมากกว่างานประจำที่หนูจะไปทำอะไรเงี้ยค่ะ และถ้าเป็นกรณีศึกษานะคะหนูก็ตอนนี้ อ่าอันนั้นดังมากๆเลยเชฟกระทะห้างเชฟกระทะห้างคือเขาทำคลิปจากเอ่อมีรายได้จากการทำคลิปสองคลิปคือ คือแบบหลักหลักแสนนะคะหลักแสนแล้วแล้วเดือนนึงคือแบบ หลักหลายแสนเลยซึ่งของหนูไม่ได้ได้ถึงขั้นเชฟกระทะห้างแต่หนูนี่นี่นี่แค่แบบว่าอยากให้แบบเป็นกรณีศึกษาว่าการ โลกออนไลน์แล้วก็การสร้างคลิปมันได้เงินจริงๆซึ่งมันเป็นมันเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยแล้วมันไม่มีเพดานนะคะไม่มีเพดานเงินเดือนจริงๆเราทำได้มากคนดูมากเราก็จะได้มากถ้าเดือนไหน คนดูเยอะก็จะได้เยอะถ้าเดือนไหนคนดูน้อยก็จะได้น้อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะพยายามทำให้มี พยายามรักษามาตรฐานให้ได้มากที่สุด และสำหรับตัวหนูนะคะถามว่าอยู่ตรงนี้มันมั่นคงไหมมันไม่ได้มั่นคงแต่หนูก็คิดว่า ช่วงเวลาที่ทำได้แล้วก็มีรายได้เข้ามาเยอะๆจะต้องเก็บและเพื่อที่จะไปต่อยอดสร้างธุรกิจที่มันมันมั่นคงในอนาคตเช่นว่าเท่าที่หนูวางแผนไว้ก็คือหนูจะเอาเงินจากตรงนี้จากการทำคลิปนี้หนูก็จะไป ไปสร้างธุรกิจ ในอนาคตที่วางไว้ก็อยากจะเป็นที่พักอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนไปเที่ยวบ้านเหมือนไปไปพักผ่อนแล้วก็ ไปก็จะได้เห็นหนูบริการอะไรเงี้ยค่ะก็อยากอยากจะอยากจะทำตรงนี้ด้วยถ้ามีตังในอนาคตทุกวันนี้นะคะคืออาชีพที่สร้างรายได้มันไม่ใช่แบบรับราชการหรือว่าเราต้องทำงานประจำอย่างเดียวคือทุกวันนี้หนูว่าอาชีพที่เป็นที่เกิดใหม่ในในยุคที่โลกดิจิตอลโลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นก็คือการเป็นหาเงินกลางอากาศอะค่ะแบบหาเงินกลางอากาศเราจะแบบทำยังไงคือทุกวันนี้ค่ะมันแบบการทำคลิปใน Facebook หรือว่า YouTube แล้วก็เป็นนายหน้า TikTok ทำคลิปใน TikTok คือหลายๆคนเมื่อก่อนอาจจะแบบมีแค่ดาราที่สามารถรีวิวสินค้าได้แต่ทุกวันนี้คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยค่ะไปดูในใน TikTok เป็นคนธรรมดามากแต่สามารถมีรายได้หลักหลักแบบ หลายๆแสนต่อเดือนก็มีนะคะแบบคนรุ่นใหม่เด็กๆเนี่ยสามารถมีรายได้เยอะมากจากการเป็นนายหน้า TikTok คือหนูอะพยายามที่จะหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาช่องทางในการหาเงินในในตรงนี้ให้ให้ได้เยอะๆคือตรงนี้นะคะไม่ได้มีสอนใน ในสี่ปีที่หนูเรียนมานะคะแต่ว่าการทำคลิปหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เอามา เอามาหารายได้กลางอากาศเนี่ยค่ะก็คือการที่เรามาศึกษาข้างนอก เพราะว่าหนูเรียนบริหารธุรกิจมาบริหารธุรกิจมีหลายๆลุงป้านาอาก็คอมเมนต์ว่าทำไมแบบอ่ะหนูเรียนนิเทศบอกก็จะแบบอย่างนิเทศศาสตร์บอกที่แบบสามารถอ่ะทำคลิปได้อะไรเงี้ยค่ะแต่หนู เรียนการจัดการแต่การทำคลิปทำอะไรเนี่ยหนูต้องมาศึกษาเพิ่มเติมข้างนอกจากคุณอา ผู้ที่มีประสบการณ์นะคะจากอ่ายูทูบเบอร์ลาวที่แบบ มาทำคลิปด้วยกันก็ศึกษาแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กัน คือมีมีแบบหลายคนมากที่เป็นยูทูบเบอร์ลาวแล้วก็มาประสบผลสำเร็จในในเส้นทางของ ยูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ยกตัวอย่างของพี่นุชดาวนะคะ เส้นทางชีวิตพี่นุชดาวคือแบบน่าสนใจมากจากที่เป็นแม่บ้านเมื่อก่อนจนมาทำทำ YouTube เนี่ยจนเขาแบบมีรายได้เข้ามาแบบเยอะมากเลยต่อเดือนคือ คือเป็นอะไรที่เป็นรุ่นพี่หนูที่แบบเปิดโลกมากแล้วหนูเห็นพี่นุชดาวพูดอย่างนั้นหนูบอกว่าหนูต้องทำได้เพราะว่ามีคนทำได้แล้วหนูก็เลยมาศึกษาอะถ้ามีคนทำได้เราก็ต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีแรงบันดาลใจเวลาที่ไปคุยกับยูทูบเบอร์ลาวด้วยกันก็จะแบ่งปันความรู้คนนี้รู้อันนี้คนนี้รู้อันนี้ก็จะมาแบ่งปันแล้วก็ ทำจับมือกันไปด้วยกันสู่ความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะมันคือการแบ่งปันแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนที่ต่างมาจากต่างเมืองต่างแขวงแต่ก็ มาประจบคำว่ายูทูบเบอร์มาเจอกันเพราะคำว่ายูทูบเบอร์จริงๆค่ะอันนี้คือมิตรภาพทางออนไลน์มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีตอนที่หนูกลับไปสปป.ลาวหนูไปทำคลิปที่สปป.ลาวตอนช่วง เอ่อทำนาทำนาไม่ว่าจะเป็นช่วงดำนาแล้วก็เกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็มาทำที่บ้านห้องแซงที่ที่ยโสธรด้วยที่ที่นาของพ่อนะคะ แล้วก็มีคำถามมาอีก แล้วก็มีคอมเมนต์มาว่าเรียนจบแล้วทำไมยังต้องมาทำนาอีก แล้วทำไมต้องแบบเอ่อทำไมไม่ไปหางานทำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกลับสู่ประเด็นเดิม คือเอ่อการทำนาของหนูนะคะ ซึ่งอามอกก็บอกแล้วว่าอยากจะให้หนูได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอีกสองแบบ ทั้งในแบบของในเมืองแล้วก็แบบชนบท ซึ่งหนูอะเคยเคยใช้ชีวิตในแบบที่แบบอยู่ตามท้องไร่ท้องนามาอยู่แล้ว พอเข้ามาในเมืองก็จะเป็นการการใช้ชีวิตแบบในเมือง แต่การทำนาของหนูในในสมัยที่ในในในยุคนี้นะคะ ในยุคที่หนูได้ได้มาทำคลิป ได้มาทำคลิปได้มาได้มาเผยแพร่ทางโลกออนไลน์แล้วนะคะ การทำนาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราไปปลูกข้าวก็จะได้ก็จะได้ถ่ายคลิปด้วย แล้วก็ลุงป้าน้าอาก็จะได้ดูวิธีการทำเอ่อปลูกข้าวไปกับหนูด้วย เกี่ยวข้าวก็จะทำถ่ายด้วยอะไรเงี้ยค่ะ นั่นก็คือเป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งคือหนูการการทำนาเพื่อขายข้าว เราก็จะได้แค่อ่าสมมุติว่าได้ข้าวประมาณปีนี้นะคะ ได้ข้าวประมาณเจ็ดสิบกว่ากระสอบ ถ้าสมมุติว่าเอาเอาไปขาย แล้วก็จะได้มาแค่สองหมื่น สองหมื่นก็อาจอาจจะไม่ถึงสองหมื่นไหมคะ ไม่รู้ว่าขายข้าวจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าเพราะว่าหนูทำนาปีนี้หนูก็ยังไม่ได้ขายเหมือนกันค่ะ และถ้าสมมุติว่าเราทำนาด้วยแล้วเราทำคลิปไปด้วย จากการที่เราจะได้สองหมื่นเราก็จะเพิ่มมาอีกนะคะ เป็นการที่แบบมันจะเพิ่มแบบทวีคูณคือคือการอ่ะหนูยกตัวอย่างการทำนาปีนี้ หนูลงทุนไปหมื่นเจ็ด ลงทุนในการทำนาไปหมื่นเจ็ดลงทุนอะไรบ้างหนึ่งคือค่ารถไถรถไถคือทั้งทั้งไถนา เกี่ยวข้าว ค่าปุ๋ย อะไรเงี้ยค่ะสามอย่างหลักๆที่จะต้องจ่ายก็หมดไปประมาณหมื่นเจ็ดแล้วอ่าก็เลยบอกว่าข้าวก็อาจจะยังไม่ขาย เพราะว่าเราจะต้องกิน แล้วจะเอาจะเอาเอาเงินทุนคืนมายังไง คือหนูไม่คิดเรื่องทุนเลย เพราะว่าหนูได้ก่อนที่จะขายข้าวอยู่แล้ว เพราะว่าจากการทำคลิปเนี่ยแหละค่ะ การทำคลิปเนี่ยมันสามารถแบบรายได้สร้างรายได้เยอะมากกว่าการขายข้าวอีก หนูก็เลยคิดว่ามันก็เป็นอีกอีกช่องทางหนึ่งที่ที่แบบมันมากกว่าการทำนาค่ะทำนาเพื่อที่จะขายข้าวอะค่ะ จริงๆแล้วนะคะ หนูก็ได้ไอเดียมาจากที่หนูได้ถ่ายโฆษณาของคูโบต้าการเป็นมากกว่าเกษตรกรที่หนูได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้เห็นภาพที่มันชัดเจนว่าการที่เราเป็นมากกว่าเกษตรกรนั้นคืออะไร จนผลผลิตจากการทำนาต่างๆ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ก็เลยมามาดูว่าอ่าผลผลิตเราก็มีแล้วก็ได้แบ่งลุงป้าน้าอา ข้าวก็ได้แบ่งกันเอาไปทานนั่นนู่นนี่พี่น้องญาติต่างๆนะคะ แล้วก็เหลือไว้เพื่อที่จะขายแต่ว่ายังไม่ได้ขายนะคะ ข้าว ข้าวในส่วนนั้น แล้วหนูก็มาตกผลึกอีกอันนึงคือ การที่เราได้ไปทำนา ได้ไปทำคลิป ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศในการทำนา ซึ่ง รายได้ตรงนั้นอ่ะมันมากกว่าการที่ขายข้าวอีกค่ะ แล้วหนูก็เลยมาคิดว่าอ๋อแบบ หนูเคยไปไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขาพูดว่าถ้าเราเอากะหล่ำ ถ้าเราปลูกกะหล่ำหัวหนึ่งเราเอากะหล่ำนี้ไปขายเราจะได้ในราคาประมาณอ่ะสูงสุดก็ประมาณหกสิบบาทใช่ไหมคะหกสิบบาทถ้าเอาเราเอาไปผัดน้ำปลา เราก็จะได้ไปขายตามร้านก็อาจจะได้ประมาณสองร้อย ถ้าสมมุติว่าเอากะหล่ำเนี้ยมาทำคลิปกะหล่ำเนี้ยจะมีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งหัว ซึ่งหนูก็กลับมาคิดว่า แล้วเราทำนาปีนี้ ก็ได้แบบมากกว่าการขายข้าวเป็น ห้าหก เท่าเลยนะอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าการที่หนูทำนาคืออะไรแล้วการที่หนูทำนาหนูได้อะไรบ้างแล้วทำไมหนูต้องไปทำนา คือบางบางบางมุมหนูก็อาจจะไม่ได้แบบ ได้มาเล่าแต่วันนี้คือหนูก็อยากจะมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่แบบหนูได้เจอ กับตัวหนูจริงๆในในในการทำเงินในโลกออนไลน์มาให้ฟังค่ะหลายๆคนก็อาจจะประสบผลสำเร็จมากกว่าหนูแต่หนูแค่ส่วนหนึ่งแต่หนูก็คิดว่า หนูจะต้องแบบไปได้ไกลกว่านี้ถ้าหนูแบบศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือการศึกษานะคะมันไม่ได้จำเป็นที่จะอยู่ในห้องเรียนเสมอไปคือการการศึกษาข้างนอกในโลกที่แบบมันพัฒนาไปเร็วมากกว่าหนังสือที่เราอ่านใน ในห้องเรียนอีกค่ะต้องมาศึกษาข้างนอกอยากรู้เรื่องอะไรคือ หาใน YouTube ทำยังไงทำนั่นทำนี่อันเนี้ยมันจะเร็วมากกว่าค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของทำไมเรียนจบแล้วถึงไม่ไปทำงานก็หนูมีรายได้ส่วนนี้ ยังพอที่จะ support ได้อยู่ค่ะก็เลยยังยังต้องแบบ ทำพิสูจน์ตรงนี้ก่อนถ้าสมมุติว่าไปไม่ได้หรือว่าทางตันอะไรยังไงก็อาจจะ กลับไปสมัครงานเพราะว่าอย่างน้อยๆหนูก็เรียนจบมาแล้วแล้วก็ปีหน้าก็ว่าจะต่อปริญญาโทค่ะการต่อปริญญาโทหนูก็คิดว่าหนูจะต้องเก็บเงินก้อนนึงที่เป็นเงินของตัวเองเพื่อที่จะต่อเพราะว่ายังไม่ได้แบบ ไม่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 ได้ใช้เงินของแม่แล้วซึ่งตอนปีเอ่อตอนปริญญาตรีก็ใช้เงินกับอากับแม่ไปเยอะแล้วนะคะก็เลยจะต้องใช้เงินตัวเองเพราะว่ามีรายได้จากตรงนี้เข้ามาสำหรับหนูนะคะที่วางเป้าหมายของตัวเองคืออ่ะอยากจะทำ อยากจะทำคลิปอยากจะทำเพจให้มันโตไปเรื่อยๆทุกๆปีอยากจะมีสิ่งที่ใหม่ๆแล้วก็อยากจะท้าทายกับตัวเองว่า เห็นคนอื่นทำได้เราก็อยากจะทำได้บ้าง เช่นว่าเรามีรายได้เท่านี้นะ แต่ว่าปีหน้าเราต้องโตมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็หาช่องทางว่าช่องทางไหนที่มันจะสามารถหารายได้ แล้วก็ถ้าเรามีรายได้ เราจะต้องเอาเอาเอารายได้ตรงเนี้ยไปต่อตรงไหนบ้างที่มันจะสามารถที่จะเงินของเราจะงอกเงยได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ศึกษาตรงนี้เยอะมาก คือคือหนูไม่ได้พูดทั้งคือหนูไม่ได้ออกมาทำคลิปแล้วก็พูดทั้งหมด สิ่งสิ่งที่มาพูดใน YouTube มันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตที่เราใช้ในทุกที่หนูใช้ในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะตัดสินหนูแค่ดูคลิปแค่สามวิอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ศึกษาตอนต่ออยากให้ดูตอนต่อไปว่าหนูจะเป็นยังไง ก็คือนี่แค่เริ่มต้นนะคะ นี่แค่เริ่มต้นเพราะว่าหนูเพิ่งจบปริญญาตรีมา หนูคิดว่าการศึกษาก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญ หนูก็เลยอยากจะต่อปริญญาโทเพื่อที่จะหาความรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปไปไปต่ออีกอีกอีกขั้นหนึ่งของของการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็อยากจะรู้ว่าในขั้นปริญญาโทเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราศึกษาอีกไหม เพราะว่าปริญญาตรีก็มีเยอะมากเลย หนูเปิดโลกกับการที่เรียนปริญญาตรีเยอะมาก เพราะว่าหนูได้อะไรมาเยอะมากพอสมควรค่ะ การศึกษานี่สำคัญมากๆเลย อย่างน้อยๆเนี่ยเราอย่าคิดว่าเราเรียนเรียนมาแล้วเพื่อที่จะสมัครงานแล้วก็เป็นราชการรับราชการอย่างเดียว ให้ให้ให้คิดนอกออกไปอย่างนั้น นอกนอกนอกออกไปอีกค่ะ แต่บางคนก็อาจจะคิดอยู่ในกรอบ เพราะว่าเขาก็คิดว่ามันมันมั่นคงแล้ว จริงจริงๆรับราชการมั่นคงนะคะ แต่สิ่งสิ่งที่ข้างนอกมันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับให้ให้กับตัวเราเหมือนกัน เช่นทุกวันนี้โลกออนไลน์สำคัญมากค่ะสำคัญมาก แล้วก็ในยุคของ เอ ไอ การพัฒนาของโลกที่มันจะแบบมาเร็วๆมากๆเลย ถ้าสมมติว่าไม่พัฒนาแล้วก็ไม่ไม่ไม่เรียนรู้นี่คือตกตกเลยนะคะ แบบตกเทรนอยู่ข้างหลังเลย ขนาดแบบขนาดแบบว่าหนูอะศึกษาดูว่าอนาคตจะมีอะไรแล้วจะทำอะไรเพื่อที่จะต่อเงินได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แทบจะไม่ทัน แต่ก็จะพยายามปรับไปตามยุคว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง สามารถสร้างรายได้ตรงไหนได้บ้าง เอาหมดค่ะ เอาหมดเพื่อที่จะแบบสร้างความแข็งแรงให้ได้มากที่สุด แล้วก็คิดว่าไม่อยากเผื่อว่า เอ้ย เดี๋ยวปีหน้าค่อยทำ ไม่ค่ะ ต้องทำวันนี้เลย ต้องทำตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะมันจะมีอะไรเข้ามาไหม แล้วเราจะทำได้ไหม เราต้องพัฒนาตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่จะแบบไปต่อข้างหน้ากับเพื่อนได้ สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็มาเล่าประสบการณ์ของหนูในการทำนา ในการทำคลิป ในการสร้างรายได้ทางโลกออนไลน์ว่าว่ามันมีรายได้จริงๆ ซึ่งหนูก็เข้าใจนะคะว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเพราะหนูไม่เคยตอบเลยหนูก็ขอบคุณมากๆนะคะที่แบบเป็นห่วงหนูในในหลายๆเรื่องเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะติดตามหนูตั้งแต่ปีแรกๆที่หนูเรียนใช่ไหมคะตั้งแต่ปริญญาตรีก็อาจจะรักแล้วก็อยากให้เด็กคนนี้มั่นคงในชีวิตทางด้านการศึกษาหรือเงินเดือนต่างๆที่มันจะต้องเข้ามา support ชีวิตในการใช้ชีวิตในแต่ละวันหนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยไม่เคยติไม่เคยอะไรไม่เคยว่าอะไรเลยนะคะสามารถคอมเมนต์ได้อะไรที่หนูปรับปรุงได้อะไรที่หนูไม่รู้บางบางครั้งหนูก็อาจจะไม่รู้นะคะหนูก็อาจจะอ่านคอมเมนต์เนี่ยหนูก็อาจจะเป็นแบบความรู้ให้กับหนูทุกเรื่องเลยนะคะและสำหรับวันนี้หนูก็มาสรุปให้ฟังเท่านี้นะคะในการที่หลังจากเรียนจบปริญญาตรีมาแล้วทำงานอะไรก็หลักๆก็จะมีทำงานกับคุณอาค่ะก็ยังอยู่กับคุณอาเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ทำเพจทำทำเพจทำ YouTube เหมือนเดิมนะคะก็ฝากกดติดตามเจนนี่สาวลาวในเด้อเออเจนนี่ลูกครึ่งไทยลาวนะคะพ่อเอ่อยโสธรนะคะแม่สวรรณเขตลูกกสิเป็นลูกซอดซอดพุ่นซอดพี่ค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณ